ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ วันนี้ ฝนสี เริ่มซาลงแล้ว เริ่มซาลงแล้วมาดูว่า
เอล
ที่เถียงนาตาชาญ
ตานึกว่า
มีอะไรไหมโอ้ย
ตานึกว่า เอเอลนะครับเอเอลสวัสดีครับตาชาตายายครับสวัสดีครับ
ทำอะไร
สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดี เอเอลนะครับ
โอ้
สวัสดีนะครับ
ย
ขาดกันดีเจ
วิ่งใหญ่เลย
กายจิตพงศ์ครับ
โอ้หิว
ขอบคุณนะครับกายจิตพงศ์ครับ
หิวครับผมไม่มีอะไรมากหิว
โอ
อ๋อ หิว หิว
้
หิวข้าวหิวข้าว
ชูสองนิ้วเลยนะครับชูสองนิ้วเลยครับจากกายจิตพงศ์ครับ
หิวข้าว
แมวดาว
ที่ใส่ข้าวที่เอามาให้น่ะอยู่ไหน
แมวดาว แมวดาวสาย
มัน มันต้องใส่แบบนี้เลยเหรอ
สายหาคนจริง โอ
โอ้ยมาในเมืองกับมาบ้านนอกบ่คือกันเด้อสิบอกให้
้ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
อ๋อ มี เขาฝากมาให้ไง
เจอคน
มี
ดีๆแถวนี้มีหรือเปล่า
อ๋อ
แม่นบอกนะ
โอ้
แมวดาวว่าอยากเจอคน
นี่เขาอยากกินแบบนี้
สายฮา
เราจะกินแบบนี้
คนสายฮาจ
เพราะว่า
ริงๆนะครับ
เอ่อมันมันนั่น มัน มันบ่แย่งกันมันบ่แซ่บเดะ
ไม่น่าจะชื่อแมวดาวเลย คนสวยๆเนี่ยไม่
อ๋อ
มันไม่แย่งกันมันไม่อร่อย
น่าจะชื่อ
ทั้งไก่ทั้งหมาหน่อยบัน
แมวดาวแมวดาวมันจะมันจะเป็นลายตุ่มๆตุ่มๆนะแมวดาว
ไก่ตัวนี้มัน มันเติบไปดิ
อ้าวยายไม่ได้มาบ่
ไม่เป็นไรนะครับ ตาหยอกล้อเฉยๆนะครับ
ยาย นอนเย็น
อยู่อยู่ไหนอยู่เฮือน
ขอบคุณนะครับคุณแมวดาวครับ
อยู่เฮือน
แมวดาว แมวดาวเข้ามาทักทายกับตาเนาะเนี่ย
ว่าจะชวนน้าต่ายไป นั่นอยู่ แต่ว่า
<laughs> ก็ก็ชมตาเข้ามาอีก
ค่ำแล้ว
อ๋อ
แล้ว
เอา
เออขอบคุณนะครับ
มาดูตาชาญ
เดี๋ยวตาก็เดี๋ยวตาก็ขนมขึ้นมาเยอะอีก
แอบส่องตาชาญไลฟ์สด
อ้าวมีขนมมาอีกน้าต่ายก็มาแล้วน้าต่ายก็มาแล้วนะครับน้าต่ายก็มาแล้วนะครับน้าเตกับน้าต่ายมาแม่ไม่ได้มาไหม
อืม นี่ ไม่ได้มา มัน
เออยายไม่ได้มา ขอบคุณนะครับ คุณแมวดาวครับชมตาเข้ามานะครับ
นี่
ขอบคุณนะครับ
มาส่องตาชาญไลฟ์สด
มีเวลามาเที่ยวเด้อมีเวลามาเที่ยวกับบ้านตาเด้อ วิวข้างหลังสวยมากค่ะ ขอบคุณนะครับ คุณแมวดาวชมภูเขานะครับ ภูเขาบ้านตาชาญไม่เหมือนภูเขาที่อำเภอแม่แตงภูเขาอำเภออ่า จังหวัดเชียงใหม่นะโอ้มีป่ากล้วยมี แต่ว่าลากชันเหมือนกันลากชันเหมือนกัน แต่ว่าภูเขาบ้านตาชาญโอ้โคตรหินมันเยอะเลย ต้นไม้เยอะได้ต้นไม้มันเยอะ
อืม
อืม แต่ว่ามันก็ดีมันก็ดีอย่างนะมันก็เขียวชอุ่มเนาะเขียวชอุ่มเนาะ
<laughs> ดูหางมันดูหางมัน
ตาก็เพิ่งได้เห็นได้เห็นอะไรเกี่ยวกับพื้นที่พื้นที่ของ
ดูหางมันแกว่ง
ของบ้าน
<laughs>
อ้าวจำชื่อบ้านไม่ได้จำได้แต่อำเภอจังหวัดเนาะ
ดูหางมัน
นั่นแหละ
ดูหางมัน
โอ้ก็น่าชุ่มชื่นดีเนาะ
<laughs>
ไอไอไอ
ทางเหนือเป็นเป็นป่าดง
ไอหมีมันเริ่มโตกว่าไอสีดำละ
ดิบ
อืม
ครับคุณตาใช่แล้วใช่แล้วตาก็ดูเป็นป่าดงดิบเหมือนกับเหมือนกับบ้านบ้านตาเลย
มันเริ่ม อันนี้มัน มันมัว มันมัวเล่น แล้วก็อีกหนึ่งคือ ตาชาญอ่ะ
ก็คนก็อยู่ในหุบเขาแต่ว่า
ไอ ไปฉีด
แต่ว่า
ไอ
เอ่อเนินเขาเขาปลูกของได้ปลูกกล้วยปลูกเอ่ออะไร
อันนั้นไล่มดน่ะมาใส่มันนะ
โอ
ได้ มีกระต๊อบ้มี
อืมมันเลยแบบจอยเลย
สวนกาแฟมีอะไรได้เออต่างกันตรงนี้ต่างกันตรงนี้
แต่แกก็ฉีดสองตัวนะ แต่ไม่รู้ว่า
ลุงจิมฝาก
ปูปู
ยาฆ่าพยาธิมาให้อยู่
ลูกสะใภ้ไม่หนอเมตตาปูปูขอบคุณนะครับ
อยู่บ้านลืมเอามาให้
แต่ว่า
หัวใจนะครับขอบคุณนะครับ
นี่มีเอฟซีส่งของมาให้สองกล่อง
โอ
อืม
เราค่อยเปิดดูให้พ่อไลฟ์สดเสร็จ
้หนึ่งสองศูนย์ห้านอ
ถ้าจะอาบน้ำให้ก็ มันฝนตกเนาะไม่น่าอาบ
หนึ่งสองศูนย์ห้านอ มันก็หมายถึงหมายถึงเวลามันใช่ไหม ขอบคุณนะครับปูปูครับขอบคุณนะครับ
นี่กินปลากระป๋องนะคะ
อ่าขอบคุณนะครับปูปูนะครับ
พระ พี่จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า หากว่านงเยา ใส่บักพร้าวอายสิเอากระตามา
ไป ไปฟังแหน่พี่น้อง
ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงมังอ่อน ขอลางามงอน
โอ้ยลองมาเป็นกันจะลองดอก
แบกคอน ไปหาลามงัว อันนั้นอันนั้น พี่บวชเป็นพระ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พี่จะไปเงาแม่ซีศึกด้วย หากว่าพ่อหลวงพ่อเห็นด้วย ศึกทั้งเน้นหลวงพ่อนำแม่ซี ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อน
มันเป็นอย่างมัน
ขอลางามงอนไม่นามงอน สอนสนใจ
นาเตะเป็นอย่างนาเตะเป็นอย่าง
เอา มันกับมีผลพวงมาจากปลูกต้นรักกันละ
ร้องเพลงไงร้องไปถึงบ้านน้ำบ้านน้ำเมืองก็แน่
เอาคนจะบ้านปลูก
มันจะร้องไปทางแสลงเต้งหลาย
เอาอยู่ซื้อเจ้าก็ว่าปลูกต้นฮักเนาะ คนจะปลูกต้นโพ
เออเขาอันเอฟซีว่ามนที่
พี่บวชเป็นพระ
มนทิลาว่าให้นาแต่
พี่จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า
เห็นได้
หากว่านงเยา
ใส่เหล้า
ใส่มะพร้าวอ้ายสิเอาเข่งมา ชาตินี้วันนี้หลวงพี่สิยุหลวงตา
โอ้ย พอแล้วพอแล้วเบิ่งสิคุยเอฟซี
เอาบ่ เพราะเราสองคน
พอพอ
จะไปกินเนื้อย่างเกาหลี
สวัสดีครับพ่อใหญ่ชาญครับสวัสดีครับโอ้ยน้าแต่ไม่รู้ร้องเพลงอะไรเด้
เอา
อ
เพลงหยังเพลงหยังตรงหูมา
ฮะ เอา
ผู้ใดต่อยผู้ใดก่อนอ่ะ
ตาชาญบอกว่าจะให้ปลูกต้นรัก
อืม
น้าแต่ก็เลยจะปลูกต้นโพ น้าแต่ก็เลยที่แรกว่าจะร้องสาวบางโพดิโก้จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ต้นรักมันต้องแบบว่า
อืม
ชาติก่อนเราเคียงคู่เคียงปลูกดอกไม้รวมต้น
เบื้องหน้านะครับเบื้องหน้านะ
หากว่าเราสองคน ปลูกบักตาลสิบปีจังได้ขาย เอาปลูกบักตาลสิบปีได้ขายเด้
โอ้ย
ชาตินี้วันนี้โครงการของพี่จะถึงเป้าหมายปลูกบักตาลไปขาย กำไรหลาย
มันเป็นไปแล
สิบปีจังได้ขายท่านนั่นท่านนั่น
้ ว
พี่บวชเป็นพระ
จะไปต่อยมันให้หยัง
พี่จะพาหลวงตาไปศึก ดึง
เจ้า
มันเป็นไปแล้วโอ้ย
ดึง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 
ตาชันตาชันไปต่อยเอ้ยไปต่อยก่อน
เสียดายเลยต่อยดี เนาะ
หากว่านงเยา
ก็คือว่าคนผู้ดำผู้ดี โอ้ย
เอา
ก็คิดว่าเป็นผู้ดาม
เออ
โครงการปลูกบักตาล
ผู้ดี
โครงโครงโครงการปลูกบักตาลขาย
อืม
หากว่าน้องเยา
พ่อพ่อจะอ่านสิ
เอาบ่
พ่อพ่อ
ใส่ซองพี่ก็จะไม่เอา บ่ได้งึดเด้อบ่ได้งึด
เป็นหยัง บ่ได้เงิน
บ่ได้งึดเด้อใส่ซองนี่บ่ได้งึดเด้อ
อืม
คันใส่ลูกซองมันก็หนีไผหนีมันเด้อ บ่ได้งึด
โอ้ ย บ่ได้เงินแล้ว
โอ้มื้อนี้ มื้อนี้อากาศดีเนาะ
ก็บ่อยากได้อยากได้เงินนั่น
ฮะ
คันเป็นเงินแค่นี้ อันซองซื่อๆก็บ่อยากได้ก็บ่เงินแล้วซองซื่อๆคันลองเป็นเงินใบพันสองพันมึงแหน่
เอาก็ เอา ข้อยถามแหน่ข้อยก็ข้อยก็ข้อยก็มีข้อสงสัยแต่โดนแล้วล่ะ
เออหยัง
อันซองเนี่ยเอาใส่ซองเนี่ยเป็นหยังคืออั่นบ่บ่เกรงใจเฮาเฮาคือบ่ย้านนั่นเฮาคือบ่ย้านแม่เฮาไปคือย้านลูก เออ
อะไร
ขนาดลูกซองเอ้าระวังเด้อสิพ้อลูกซองเด้อเอ้าคือบ่ย้านแม่ซองวะ เฮาบัดย้านแต่ลูกเนาะแทนที่เฮาสิย้านแม่มันเดะ <laughs> แม่มันคือปืนถังติวะ
<laughs>
โอ้ยว่าว่าจนพี่อีกแล้ว
<laughs>
ครับคุณยุพินครับน้าแต่ร้องเพลงเด้อคุณยุเออน้าแต่ร้องเพลงพอจะคุยเอฟซีแล้วไปหาร้องอยู่ทุ่งนาเด้อย่างลงไปทุ่งนาก็ร้องมาเลย
อ้าว ข้อยก็นั่งเพียง เออ อ้าว
พู้นเด้พู้นเด้
เด้อ
ฮะ
น่ะน่ะน่ะ
เฮ้อพูดบ่จักแม่นเสียงแต
เดี๋ยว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 
่
คุณยุพินครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอพอไปครับคนนิดเดียวครับ
ไม่ให้อภัย <laughs> เอา
อ้าวปิดเครื่องหนึ่งเพิ่นยังเครื่องหนึ่งอยู่จะแม่นหลายเนาะแต่เอ้ย
เอามันกดว่างตัวหนึ่งมันบ่
มันสิปลูกต้นรักหรือต้นโพธิ์นี่
ห่านห่านผู้สาวโทรมากก็บ่รับสายโอ้ย ไผโทรมาเนาะ
ไปต่อยเขาไปต่อยเขา
คือเว้านำเขามวนเท
มันยังมันยังบ่ทันเว้ามันปิดไว้อยู่
ฮัลโหล ฮัลโหล อายบ่ จ้า
ฮัลโหลอ้ายบ่กี่ตัว
จ้า ฮะ พ้อกันหม้องใด
โอ้ย
ศาลาน้อยโอ๊ย
มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้คุยกับเอซี่บ่คักดอกเด้อ
เปลี่ยน เปลี่ยนจากศาลาน้อยเป็นเถียงนาซะไป บ่อ้ายบ่ไปดอกเถียงนาน้อยน่ะเป็นหยังโอ๊ยมันเจ็บหลัง เปลี่ยนแหน่เด้อสาดน่ะเด้อสาดน่ะเปลี่ยนแหน่เด้อเป็นหยังโอ๊ยสาดตีนขาดเบิดแล้วห่าขวบมึงอ้ายเปลี่ยนแหน่ อา
เอ้ามึงน่ะแต่ซะคนบ่เว้า มันโทรศัพท์หา
<laughs> เอา ไลฟ์สดไปติ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
บ่ มันบ่มีความเว้า มันบ่มีความคุยเนาะ
ช่องน้าต่ายกกอก
เอา
มัน
คุย
ด้วยนะคะ
บ่มีความ
มึงด้วย
ขอบคุณค่ะ
คุยมึงด้วย